ลิฟต์ยุคแรกเริ่มจากการหมุนมือในคศ 1743 ในฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยส์ที่ 15 ใช้ลิฟต์หมุนมือในพระราชวังแวร์ซายน์โดยมีรอก เชือก และกวานหมุนมือ แต่มีข้อจำกัดคือการเคลื่อนตัวช้าและอันตราย ถ้าเชือกขาดตกทันที จุดเปลี่ยนสำคัญของโลกเมื่อเอลิชา โอติสได้คิดค้นระบบลิฟต์ให้ปลอดภัยในปีคศ 1853 หลักการที่โอติสใช้คือกฎของนิวตัน บนตัวลิฟต์มีแขนเหล็กสปริงสองข้าง ข้างรางลิฟต์มีฟันหรือร่องเหล็ก เมื่อเชือกตึง แขนพับเข้า ลิฟต์วิ่งปกติ เมื่อเชือกขาด สปริงดันแขนกางออก ลิ่มเหล็กฝังเข้ารางทันที วัตถุที่กำลังตกจะมีความเร็วเพิ่มขึ้น โอติสออกแบบให้พลังงานจากการตกกลายเป็นแรงกด ให้ระบบเบรกทำงานแรงขึ้นเอง ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องสั่งงานจากมนุษย์ ต่อมาก็พัฒนาเป็นลิฟต์มอเตอร์ไฟฟ้าโดยเวอร์เนอร์ วอน ซีเมนส์ในปีคศ 1880 และใช้จนถึงปัจจุบัน